อืม
ครับ วี โอ เหมือนเดิมนะครับ Open นะครับ
อ่าวิดีโอ จ้ะ
ก็เลือกไฟล์นะครับ
อืม
เนี่ยกด Yes เลยครับ
อือหือ อืม
ทีนี้ เปิดดูแล้วก็สมมุติว่าเอาตรงนี้เนาะ
อืม
ก็เอา cursor มา
อือหือ
มาติ๊กแล้วก็กดตัว
อือหือ
S นะครับ
อืม
อ่า
อืม
แล้วก็เราก็ กดค้าง
อืม
แยกออก แล้วก็เปิดดูครับ
อืม อืม
เป็นเจ้าของกับพ่อแล้วกับพ่อแล้ว
สมมุติว่าถึงนี้นะฮะ
อืม
เราก็สามารถเนี่ยเอาเมาส์ ไปคลิกให้มันเป็นลูกศรชี้
อืม
ซ้ายขวา แล้วก็เราสามารถลาก
อืมอืม อืม
มาตรงนี้ได้เลย
อืม
ครับ
แล้วกับพ่อแล้ว
อ่าแล้วทีนี้เสียงนะครับ ขยายให้มันเห็น แล้วก็เมาส์มาชี้ตรงตรงตรงแถบด้านล่างเป็นไฟล์เสียงนะครับ
อืม
ให้มันเป็น
อืม
อย่างที่เห็นนะครับ
อืม
แล้วก็คลิกลาก
อืม อืม
ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน
อืม
ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันนะให้มันเป็นรูปสามเหลี่ยม
อืม
ตัวโค้งนะครับ
อืม อืม
ฝั่งนี้ก็ทำได้เหมือนกัน
อ่า
อ่า เลื่อน เลื่อนมันก็ตัดไปในตัวเลย
จ้ะ
เวลาเราเลื่อนนะ
อืม
หรือว่าจะตัดครึ่งก็ S เหมือนเดิม
อืม
แล้วก็เลื่อนออกดู
อืม
นี่ก็ S
อืมเราทำเสียงเพื่อที่จะให้มันค่อยๆขึ้นค่อยๆจบใช่ไหมคะอ่าหัวท้ายอืม
ประมาณนี้ ใช่ครับ ครับ ใช่ อันนี้คือแท็กหนึ่งนะครับถ้าเราสองแท็ก
อ่า
เราสามารถเอานี้เลื่อนลงมา มันก็จะเป็นแท็กที่สองได้เลย
อ๋อ อืม
เนี่ย เลื่อนขึ้นได้นะครับ
อืม
ถ้าเราไม่ใช้พื้นที่ข้างบน
อืม
ก็เลื่อนนี้ลงมา
อืม
เราก็สามารถ
เป็นแท็กที่สอง
แท็กที่สองให้มันดูง่ายขึ้นเวลาเราต่อ
อืม อืม
เวลาต่อนะครับ
อืมอันนี้เวลาต่อใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ให้เวลาต่อเราก็เปลี่ยนเราก็เปลี่ยนเลย
ค่ะตอนนี้
สามารถเลื่อน
อืม
มันก็จะ
วี อาร์ สังคมคนเปิด
ประมาณนี้
อืม
อันนี้แถบเวลานะครับข้างบนแถบเวลาแถบเวลา
อืม
อันนี้เสียง
อืม
ดังเบานะครับ อันนี้
อืม
อันนี้ถ้าถ้าลดลดตรงเนี้ย มันจะเป็น
อืม
มืด วิดีโอจะมืดลงนะครับ
อ๋อ จ้ะ
อ่า จะมืดลง
อ๋อเป็นแสงสว่างค่ะ
เป็นแสงครับ แต่ถ้าเป็นเสียงก็จะเสียงเบาลง
ข้างล่างเสียง
อันนี้คือ ถ้าถ้าเสียงมันดังมากเราก็ลด
อืมอืมอืม
เสียงบางเพลงที่มันดังเกินกันนะฮะ
อืม
เราก็ลดตรงนี้เอา
อืมอืม
แต่ถ้ามันผ้ามาแล้วเนี่ยคือแก้ไม่ได้
ถ้าผ้ามา
ใช่เสียงเสียงที่มันผ้าแบบ
ภาพ ต้นฉบับมันมาอ่า
เสียงแตกฮะเสียงมันแตกต้นฉบับมา
จ้ะ
ไม่ดีก็
อืมก็ก็ตามตามที่ไม่ดีไม่สามารถแต่งได้
ตามใช่ครับ ครับ
อืม
ลดให้เบาได้แต่ว่ายังยังเสียงแตกอยู่
อืม
โอเคแล้วก็ครอบเหมือนเดิมครับ คลิกคลิกอันสีเหลือง คลิกลากแล้วก็ครอบ
อืม อืม
เอาส่วนไหนก็ครอบถ้าอย่างนี้ก็คืออันนี้มันต้นทางกับปลายทางมันมาอยู่ด้วยกัน
อื
เราเราต้องแยกออกจากกัน
ม อืม
แยกออกจากกัน นี่ครอบแค่นี้ก็ได้
อืม
แล้วก็ไป render
อื ม
render as นะครับ ทีนี้มันไม่ใช่เป็น เอ็ม พี สาม แล้วนะครับ
อ่า
เรามาเลือกตัวที่ อันนี้คือให้มันห้อยลงมาเพื่อจะเป็นรายละเอียด
อืม
อ่ามาเลือกตัวนี้นะฮะ ที่มีคำว่า เอ็ม พี สี่
อืม
อันนี้คือ หนึ่งพันแปดสิบ เจ็ดร้อยยี่สิบ
อืมอืม
แล้วแต่เลือก อันนี้แบบไม่ใช่ เอช ดี ต่ำสุด
อืมอืม
เลือกอันนี้ขึ้นไปครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
อืมจ้ะเจ็ดร้อยยี่สิบ
เจ็ดร้อยยี่สิบ
จ้ะ
ถ้าละเอียดมากก็ หนึ่งพันแปดสิบ
พันแปดสิบละเอียดมากค่ะ
จะจะนาน
อืมนานทำนาน
ครับนาน ก็ render
อืม
ส่วนมากผมทำเจ็ดร้อยยี่สิบ
อืม เพราะเวลาเราไปเปิดกับเครื่อง
พอใช่ เปิดกับเครื่องเปิดกับ
แต่ละเครื่อง
Facebook YouTube ส่วนมากโทรศัพท์มันรันแค่เจ็ดร้อยยี่สิบ
เออจ้ะ
ตามเน็ตนะครับ ถ้าเน็ตเราแรงมันก็จะรัน หนึ่งพันแปดสิบ ส่วนมาก
อืม
เจ็ดร้อยยี่สิบ มันก็
ได้แล้ว
สายตาคนก็ถือว่าชัดแล้ว
อืม อืม เวลาพี่โหลดพี่ก็จะดูเจ็ดร้อยยี่สิบพันแปดสิบอืม
ครับ มาตรฐาน
โหลดเจ็ดร้อยยี่สิบจะโอเคกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะว่าเราโหลด หนึ่งพันแปดสิบ แต่เรามาทำเจ็ดร้อยยี่สิบ ก็เหมือนเดิม
อืม
โหลดเจ็ดร้อยยี่สิบ ดีกว่า
อืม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  แสดงว่า Format Factory ที่พี่ ทำไปที่ผ่านมาที่ว่าเสียงมันแตกอะก็คือเพลงพวกนี้แหละที่เอามาทำเนี่ย
ครับ
ไม่เป็นไรใช่ไหมแก้ไขไม่ได้แล้วใช่ไหม
ไม่เป็นไร แก้ไขไม่ได้เพราะว่า
เออโหลดมาอย่างนั้นแล้วอืม
ใช่ใช่
ไม่เป็นไร
โอเคครับ
เสียดายอืม
เดี๋ยว